ปีนี้นะครับ แถวบ้าน แถวบ้านผมนะครับ จะเป็น อุ้ย ไผ่ข้าวหลามนะครับ จะออกเม็ดหมดเลยนะครับ นี่ครับมาดูครับ โอ้เต็มเลยนะครับ จะเอาเม็ดไผ่ข้าวหลามให้ดูนะครับ นี่นะครับ ปีนี้ครับ เต็มป่าเลยครับ ทั่วเลยครับ มีหมดนะครับ แถวนี้ ปีนี้ไก่ป่าก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับ คึกเร็วกว่าทุกปีนะครับ ปกติ ปกติเวลานี้นะครับ มันจะขันแค่บางตัวนะครับ แต่ช่วงนี้นี่ขันเริ่มเยอะแล้วครับ ขันเริ่มเยอะแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ข้างบนครับ เต็มหมดเลยนะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับ ประมาณนี้ครับ บ้านผม นะครับ มีถนนนะครับ เส้นเล็กๆนะครับ ให้เดินไปไร่ไปสวนนะครับ ประมาณนี้ครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ โอ้โห ออกเต็มเลยนะครับ แทบจะทุกต้นครับ ถ้าอยู่ไกลๆมองมานี่คือเอ่อป่านี่เป็น สีเหลืองเลยนะครับ เป็นสีเหลืองเหลืองอลามเลยครับ ต้นไผ่นี่ก็เริ่มเหลืองแล้วนะครับ ปีหน้านี่ คิดว่าจะเหลือต้นไผ่ข้าวหลามแค่ ไม่กี่ต้นแล้วมั้งครับ ดูสิครับโอ้ ขึ้นหมดเลยนะครับ เป็นเม็ดหมดเลยครับ ดูข้างบนครับ ป่าแถวนี้จะเป็นแบบนี้ไปหมดแล้วนะครับ สำหรับป่าของท่านพี่ๆทุกคนนะครับ เป็นแบบไหนบ้างนะครับ ก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันนะครับ แถวบ้านผมเป็นแบบนี้ครับ เป็นป่าไผ่แบบนี้นะครับ มีเอ่อ เป็นไม้บ้างนะครับ แต่ว่าส่วนน้อยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นป่าไผ่แบบนี้ครับ วันนี้ผมมาเช็คหมายนะครับ วันนี้ผมมาเช็คหมายว่า มีไก่ป่าขันหรือยังนะครับ ไอ้หอยครับ ไพ่หอยมาเช็คหมายครับ ประมาณนี้นะครับ ไอ้หอยครับ ตอนนี้ก็ประมาณ เกือบเกือบห้าโมงเย็นนะครับ เดี๋ยวจะรอฟังว่า จะมีไก่ป่า ขันไหมนะครับตอนมันขึ้นคอนนอนนะครับมันจะขันนะครับ เดี๋ยว จะอยู่ตรงนี้รอนะครับถ้ามันขันใกล้ๆเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าๆ ถ้ามีเวลาเนี่ยเดี๋ยวจะมาต่อนะครับ โอเคครับ มา พา นำ ทุกท่านมาดู ป่าแถวบ้านผมนะครับ เป็นป่าไผ่แบบนี้แหละครับ ไก่ป่าค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แต่ ผมไม่ค่อยมีเวลามาเล่นนะครับนานๆมาเล่นทีนะครับนานๆมาเล่นทีนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ พาทุกท่านนะครับแวะมาดู ที่นี่นิดหน่อยนะครับเผอิญผม เออมาเช็คหมายด้วยนะครับก็เลยเอากล้องมาด้วยนะครับมาถ่าย ป่าแถวบ้านผมให้ชมนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยวจะเป็นอะไร เดี๋ยวผมจะพยายามถ่ายคลิป ลงบ่อยๆนะครับโอเคฝากเราทุกคนติดตามด้วยนะครับ นี่ผม SevenDoY ครับสวัสดีครับ
And on and on we'll go.